โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาลองแก้ไขตัวปุ่มปิดเปิดนะหรือปุ่มเปิด ตัวพัดลมครับมันกดยากนะครับแบบนี้ครับ กดมันแข็งครับเห็นไหมกดยากมากนะครับ ตรงนี้ครับ มันถ้าไม่ซ่อมนะครับ ถ้าไม่ซ่อมนะครับมันจะเริ่มมีปัญหาเนี่ยก็ต้องไปหาช่างนะครับ เห็นไหมนี่กดยากมากครับไม่ลงครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนี่ปุ่มปิดนะครับ เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ โอเค อาการนี้ครับมันเป็นสนิมครับเดี๋ยวเราลองดูตรงตูดดูนะครับ เราต้องไขนะครับ ตรงนี้ออกนะครับ ไขฝาหลังออกนะครับ เพื่อฉีดน้ำยาเข้าไปนะครับ โอเคมาลงมือเลย ก็มีแค่4ตัวนะครับเนาะ นี่ครับ เราก็ใช้น้ำครับ น้ำมันนะครับโซเล็กครับฉีดเข้าไปเลยนะครับ ใช้ให้ดีครับกดออกมาดีกว่านะครับ สองตัวนะครับ นี่ครับก็ สภาพนะครับก็เป็นสนิมนะครับ ก็ค่อยๆฉีดครับ ลองกดปุ่มเปิดนี้ไปเรื่อยๆครับ ลองโดนมือครับโอ้ย โดนมือเลยนะครับต้องระวังนะครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับทุกท่าน เริ่มดีขึ้นเลยนะครับ ระวังมันเข้าตานะครับน้ำยานะครับ จากแข็งๆครับหายเลยนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆสักพักนึงครับเพื่อให้ น้ำมันซึมเข้าไปในตัว ของตัวสวิตช์นะครับ เราฉีดทั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องฉีดอันเดียวนะครับฉีดทั้งหมดเลยนะครับ น่าจะดีขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะนะครับ นี่ก็ดีเลยนะ โอเคครับจากแข็งๆหายแข็งเลยนะครับกดง่ายเลยครับ โอเคก็เท่านี้ครับ ก็ไขคืนเลยนะครับ ก็ควรมีประจำบ้านนะครับหน้าโซเน็กนะครับ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับที่ทุกบ้านต้องมีครับใช้หล่อลื่นอุปกรณ์ต่างๆครับ นะครับ เรียบร้อยครับ ลองกด โอเค จากแข็งๆหายแล้วนะ โอเค ก็เท่านี้ครับโอเคขอบคุณครับ